ทุกสิ่งมีชีวิตล้วนและต้องการอยู่รอดไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ต้องสืบเผ่าพันธุ์กันต่อไปไม่ว่าจะเป็นหมาแมวคนหรือปรสิตสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Parasyte Part สอง ปรสิตเพื่อนรักเขมือบโลกหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram งั้นเรามาต่อจากภาคที่หนึ่งชินอิจิสามารถล้างแค้นให้กับผู้เป็นแม่ได้สำเร็จและปฏิญาณตนว่าจะฆ่าล้างบางพวกมันทุกคนทางตำรวจที่ยังไม่รู้ประสีภาษาแต่รู้แค่ว่ามีปรสิตมากมายถูกฆ่าตายในเมืองอย่างเกลื่อนกลาดโดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครทางตำรวจได้นำตัวฆาตกรต่อเนื่องที่มีความสามารถแยกแยะว่าใครเป็นคนใครเป็นปรสิตเพื่อมาตรวจสอบว่าบุคคลเหล่านี้เป็นคนหรือไม่ฆาตกรต่อเนื่องผู้นี้มีนามว่ารางามิเขาสังเกตคนมาหลายประเภทเคยฆ่าชีวิตคนมาหลายต่อหลายคนเขาได้ก่อคดีอุกฉกรรจ์มากมายในวันหนึ่งเขาได้เล็งเป้าไปยังผู้หญิงที่แสนสะสวยแต่ทว่าเหยื่อของเขาก็ถูกปรสิตเขมือบไปหลังจากนั้นเขาเลยเริ่มสังเกตบุคคลและทำให้เขาแยกแยะออกว่าใครคือคนที่แท้จริงในวันนี้ตำรวจได้เชิญตัวเข้ามาบางคนที่เขาได้จ้องมองแค่แวบเดียวก็รู้ได้ทันทีว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นคนแต่พอถึงตาชิอิจิเขากลับจังงังไปพักหนึ่งเนื่องจากไม่แน่ใจว่าชายที่ตรงหน้าเป็นปรสิตหรือไม่แต่เมื่อจ้องมองดูดีๆเขาก็ตัดสินว่าชินอิจิเป็นคนปล่อยตัวได้ทางตำรวจเคลือบแคลงในตัวตนของชินอิจิเนื่องจากคดีการตายหลายๆคนอยู่รอบตัวเขาไม่ว่าจะเป็นแม่ของเขาเองที่ร่างถูกยึดโดยปรสิตเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันที่ถูกฆ่าอย่างอนาถล้วนแล้วอยู่รอบตัวเขาตำรวจเลยเพ่งเล็งเขาเป็นพิเศษถึงแม้ชินอิจิจะรู้ตัวว่าถูกจับตามองแต่เมื่อนิกกี้บอกว่ามีปรสิตอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะบุกไปฆ่าชีวิตมันโดยพลังเปลี่ยนร่างของนิกกี้และความคล่องแคล่วของมนุษย์ทำให้ชินอิจิเป็นนักสู้ที่เหนือชั้นแต่ทว่าในวันนั้นชินอิจิกลับสังหรณ์ใจว่ามีคนแอบมองซึ่งมันก็มีอยู่จริงๆชินอิจิตามหาตัวไม่เจอและรามือกลับบ้านไปทำอาหารร่วมกันกับนิกกี้พวกเขาทั้งสองได้พูดคุยกันเรื่องสัจธรรมของสิ่งมีชีวิตชินอิจิสามารถไล่ฆ่าปรสิตได้อย่างไม่ปราณีเหตุเพราะปรสิตเองก็ไล่ฆ่ามนุษย์เช่นกันแต่การไล่ฆ่าแบบนี้ต่อไปคงจะใช้เวลาชินอิจิเล็งเป้าไปที่หัวหน้าของมันนายกรัฐมนตรีนามว่าฮิโรคาวะปรสิตในร่างของมนุษย์แต่นิกกี้ก็ได้ห้ามปรามจะทำอย่างนั้นมันอุกอาจเกินไป ตอนนี้รัฐสภามีแต่พวกมันยั้วเยี้ยไปหมดปรสิตใช้ชีวิตอย่างผาสุกอยู่ในรัฐสภาโดยมีฮิโตคาวะผู้เป็นนายกซึ่งพวกเขาก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของชินอิจิที่ไล่ฆ่าฟันพี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์หลายครั้งหลายคราที่พวกเขาคิดจะกำจัดชินอิจิแต่ทว่าโชคยังดีที่มีเรวโกะคอยห้ามปรามถึงแม้เรวโกะจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์มากมายแต่การได้มาของตำแหน่งนายกของปรสิตก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเรียวโกะเพราะเธอเป็นปรสิตที่เข้าใจมนุษย์มากที่สุดเปรียบเสมือนที่ปรึกษาให้กับเผ่าพันธุ์โดยที่เธอสามารถออกคำสั่งว่าอย่าทำร้ายชินอิจิเพราะนั่นเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองว่าปรสิตกับมนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันได้หรือไม่โดยที่นายใหญ่โกโต้ก็ไม่สามารถขัดใจเธอได้ถึงแม้กฎของปรสิตจะเคร่งครัดแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวที่จะทำกฎนั้นโดยเฉพาะปรสิตที่มีนามว่ามิกิเขาไล่ฆ่าฟันมนุษย์อย่างเลือดเย็นเพราะนั่นคือความสนุกที่ได้ฆ่าคนกลุ่มยากุซ่าที่ใหญ่โตเขาก็ยังกำราบมาแล้วโกโต้นายใหญ่ก็ทราบเรื่องที่มิกิไปฆ่าฟันแก๊งยากุซ่าถึงแม้มิกิจะดื้อรั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าพลานุภาพการต่อสู้ของมิกิเหนือกว่าปรสิตตนใดโกโต้เลยไปป่าละเลยไปฮิโรคาวะที่เป็นนายกนำเรื่องของชินอิจิและนิกกี้ที่เป็นปรสิตมาฟ้องให้กับโกโต้นายใหญ่โกโต้ก็อนุมัติให้ไล่ฆ่าทั้งสองแต่มีข้อแม้อย่าให้เรียวโกะรู้เด็ดขาดตัดภาพมาที่เรียวโกะเธอเป็นผู้ว่าจ้างโมริมนุษย์ที่เป็นช่างภาพคอยสอดส่องและสังเกตชินอิจิเพื่อการทดลองแต่โมริก็ยังไม่รู้ว่าสาวที่อยู่ตรงหน้าเป็นปรสิตเลยพยายามอ้อนออซอเราทั้งคู่ก็เป็นม่ายเหมือนกันคุณมีลูกติดส่วนผมก็มีลูกสาวบางทีพวกเราน่าจะเข้ากันได้โมริไม่ได้ทำงานเพราะเงินเท่านั้นเขายังสนใจในตัวเรียวโกะด้วยซึ่งแน่นอนเรียวโกะไม่สนใจในตัวเขาเพราะว่าเธอกำลังรับบทบาทผู้เป็นแม่กับการทดลองว่าความสัมพันธ์ของแม่และลูกจะเป็นอย่างไรและห้ามปรามโมริว่าอย่าเอาภาพนี้ไปขายเด็ดขาดฉันขอร้องโมริเลยต้องตามติดชินอิจิต่อไปแต่ทว่าชินอิจิกลับรู้ตัวและมาดักถามว่าถ่ายรูปผมไปเพื่ออะไรถึงแม้ชินอิจิจะมาถามอย่างสันติแต่นิกกี้คิดจะฆ่ามันเพราะว่าโมริล่วงรู้ความลับของพวกเขาถึงแม้โมริจะอ้างว่าทำไปเพื่อเปิดเผยข้อมูลในฐานะจรรยาบรรณสื่อแต่นิกกี้ก็รู้ดีว่าแกมันทำเพื่อเงินถ้าไม่มีชินอิจิห้ามปรามเอาไว้โมริคงกลายเป็นศพไปแล้วและด้วยความใจดีของชินอิจิโมริเลยยอมเปิดเผยว่าเขาถูกขอร้องมาจากเรียวโกให้มาตามถ่ายรูปนายชินอิจิกลับหัวเราะนายถูกหลอกแล้วล่ะโมริใหญ่นั่นน่ะคือปรสิตที่ฉลาดที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักมาโมริแทบไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงที่เขาตามจีบมาโดยตลอดจะไม่ใช่มนุษย์ต่อมา ชินอิจิก็ได้ไปหาเรียวโกะเพื่อถามถึงเหตุผลว่าทำไมต้องสะกดรอยเขาแถมยังให้คนมาบันทึกภาพอีกเรียวโกะก็ตอบตามตรงว่าทำเพื่อการทดลองเรียวโกะพยายามปรับตัวและเข้าใจความเป็นมนุษย์มากที่สุดตอนนี้เธอเลี้ยงเด็กทารกที่เป็นมนุษย์กินอาหารเหมือนกับมนุษย์และพยายามให้ปรสิตตัวอื่นเลิกสวาปามนุษย์และหันมากินอย่างอื่นแทนนั่นคือเจตจำนงของเธอถึงแม้การฆ่ามนุษย์จะผิดบาปแต่ในมุมมองของปรสิตชินอิจิที่ไล่ฆ่าปรสิตก็ผิดบาปเหมือนกันอะไรเป็นตัวตัดสินว่าชีวิตไหนมีค่ามากกว่าทุกสิ่งมีชีวิตก็ต้องอยู่ตามกฎธรรมชาติปลาใหญ่กินปลาเล็กก็เรื่องปกติอย่าหาว่าเราปรสิตเป็นปีศาจเพราะว่ามนุษย์เป็นตัวทำลายล้างมากกว่าปรสิตเสียอีกและการสนทนาเรื่องสัจธรรมของชีวิตของทั้งสองก็ได้จบลงหลังจากนั้นชินอิจิก็ได้มาบอกโมริว่ารีบหนีไปให้ไกลที่สุดลบภาพทั้งหมดด้วยมิฉะนั้นวันใดที่คุณหมดค่าปรสิตเหล่านี้ก็จะมาฆ่าล้างบางคุณเพื่อปิดปากอยู่ดีถึงแม้ชินอิจิจะห้ามปรามแต่โมริจะไม่หยุดเช่นนั้นเขาได้นำข้อมูลมาจากชินอิจิว่าที่รัฐสภามีพวกมันอยู่เต็มไปหมดเลยไปขอสัมภาษณ์นายกเพื่อสังเกตการณ์ว่าพวกนี้เป็นคนหรือไม่ระหว่างสัมภาษณ์เหงื่อของเขาไหลย้อยจนหลายๆคนสังเกตเห็นว่าเขามีพิรุธหลังจากที่โมริจากไปนายกก็ได้สั่งให้ลูกน้องจัดการกับโมริซะรวมถึงชินอิจิและนิกกี้ด้วยตัดภาพมาที่ชินอิจิที่ยังไม่รู้ตัวว่าถูกหมายหัวก็ได้ใช้ชีวิตกับซาโตมิแฟนที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดสวีทวิทวิวกันได้สักพักนิกกี้ก็ได้แจ้งกับชินอิจิว่าสัมผัสได้ว่ามีปรสิตอยู่แถวนี้รีบตามไปจัดการมันเถอะแต่ทว่าเมื่อเข้าใกล้นิกกี้บอกให้ชินอิจิถอยดีกว่าเพราะมันมีถึงห้าตัวแต่ชินอิจิไม่ยอมฟังพร้อมที่จะประจันหน้าตัดภาพมาที่โมริที่กำลังใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวเขาได้เช็คงานที่ถ่ายมาวันนี้ระหว่างนั้นก็หยิบซองบุหรี่มาบุหรี่หมดเลยออกไปซื้อด้านนอกโดยที่ตนไม่ทราบชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่อึดใจเมื่อโมริกลับมาลูกสาวของเขาก็กลายเป็นศพแล้วโดยที่เขาเองก็น่าจะพอรู้ว่าเป็นฝีมือของตัวอะไรตัดภาพมาที่ชินอิจิเขายืนกรานจะสู้กับมันเพราะว่าเห็นศัตรูมาแค่ตัวเดียวแต่นิกกี้สัมผัสได้ว่าในร่างนั้นมีปรสิตถึงห้าตัวพลานุภาพมันเหนือกว่าชินอิจิก็ได้แต่วิ่งวิ่งหลบหลีกการโจมตีพริ้วไหวดังสายลมและในระหว่างหลบหนีนิกกี้ก็สังเกตพฤติกรรมของศัตรูว่าการเคลื่อนไหวมันแปลกไปถึงมันจะรุนแรงแต่การเคลื่อนไหวมันล่าช้าการคุมปรสิตห้าตัวอยู่ในร่างเดียวกันคงจะเป็นไปได้ยากเขาเลยนึกแผนออกเราใช้ความพริ้วไหวของพวกเราตอบโต้มันไปดีกว่านิกกี้ให้สัญญาณใช้หมัดปืนยางยืดเกี่ยวไว้ที่ต้นไม้ก่อนที่จะโหนตลบหลังมันและฟันจากด้านหลังจนคอมันขาดและแน่นิ่งไปแต่มันยังไม่ตายเพราะมันมีถึงห้าชีวิตพวกเขาจะลงมืออีกครั้งแต่โชคร้ายที่ละแวกนั้นมีสาวๆมาเดินเล่นพอดีชินอิจิเลยจากลามันไป ศัตรูตัวฉกาจได้คืนร่างมือขวาได้มาสิงสู่ที่หัวซึ่งนั่นก็คือโกโต้หัวหน้าใหญ่และเปลี่ยนสลับให้ปรสิตรูปหัวมาสิงสู่ที่แขนขวาแทนในวันต่อมาเรียวโกะที่รับทราบถึงการกระทำที่เลวร้ายเมื่อคืนเลยมาพูดคุยกับสภาปรสิตว่าพวกนายไม่ควรทำอย่างนั้นคนคนเดียวยังฆ่าไม่ได้พวกนายไม่ได้กำจัดโมริแต่กำจัดลูกสาวมันมากกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอแต่ทว่ามันจะแกร่งขึ้นเมื่อสูญเสียคนที่รักความแค้นมันทำให้มนุษย์ทำได้ทุกอย่างถึงแม้ประสิทธิภาพของมนุษย์จะด้อยเต็มทีแต่ทว่าวันใดที่มันรวมกันจากหนึ่งเป็นร้อยจากร้อยเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนมากมายนับอนันต์พวกเราคงไม่สามารถต่อกรพวกมันได้ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่เรียวโกะคาดคะเนเนื่องจากโมริอยู่ในการดูแลของตำรวจแล้วและเขาจะเพ่งพรายข้อมูลอันใดก็ขึ้นอยู่กับชายที่มีนามว่าโมริที่ถูกผลักดันโดยความแค้นจากปรสิตที่ฆ่าลูกสาวของตนทำให้กำลังตำรวจเริ่มฝึกปือฝีมือเพื่อต่อกรกับสิ่งมีชีวิตที่เลวร้ายอย่างปรสิตในค่ำคืนหนึ่งที่เรียวโกะกำลังป้อนนมลูกเธอเล่นกับลูกอย่างสนุกสนานและลูกก็ได้ยิ้มให้เธอเธอก็ยิ้มตอบกลับนั่นคือรอยยิ้มที่แท้จริงรอยยิ้มที่เหมือนมนุษย์มากที่สุดเรนนี่จะเป็นรอยยิ้มที่เกิดมาจากความสุขของการได้สัมผัสถึงความรู้สึกของคนเป็นแม่แต่เธอก็ยิ้มได้ไม่นานเนื่องจากสัมผัสได้ถึงลางร้ายเลยกล่อมให้ลูกหลับไปเธอออกไปเผชิญหน้ากับลูกน้องของรัฐมนตรีที่ตามมาสังหารเธอถึงมันจะมาสามแต่เรียวโกะผู้มีประสบการณ์ช่ำชองก็เตรียมแผนการเอาไว้แล้วเมื่อเธอหันมาประจันหน้ากับพวกมันใบหน้าของเธอก็ไม่อยู่แล้วเนื่องจากเธอแยกร่างปรสิตจู่โจมพวกมันทั้งสามจากด้านหลังเพียงชั่วพริบตาเรียวโกะก็กำจัดมือดีได้อย่างง่ายดายและเธอก็กลับไปหาลูกแต่ก็ต้องเจอกับเตียงเปล่าพร้อมจดหมายว่าเด็กอยู่ที่ฉันแล้วในวันต่อมาหน่วยสวาทได้เตรียมการเพื่อบุกรัฐสภาโมริที่จับลูกของเรียวโกะมาก็ติดต่อไปหาเธอให้มาเจอกันที่สวนสัตว์เรียวโกะต้องการกำลังเสริมแต่จะขอความช่วยเหลือจากปรสิตด้วยกันคงเป็นไปไม่ได้เนื่องจากเธอเป็นศัตรูกับนายกเลยต้องติดต่อไปหาชินอิจิชักชวนเขาออกเดทเพื่อมาพูดคุยเรื่องอนาคตต่อไปแล้วเจอกันที่สวนสัตว์ชินอิจิก็ตกลงไปโดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือเล่ห์เหลี่ยมของเรียวโกที่จะหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือตัดภาพมาที่สภาหลังจากที่หน่วยสวัสดิ์เข้าไปก็แจ้งประกาศให้สมาชิกสภาทุกคนออกจากตึกอาคารเนื่องจากมีคนร้ายบุกเข้าไปทีมสวัสดิ์จะบุกเข้าไปจัดการขอให้ทุกคนออกมากันอย่างเป็นระเบียบเมื่อสมาชิกสภาทุกท่านออกมาก็ต้องผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ถ้าเอ็กซเรย์เห็นว่ามีปรสิตสิงสู่อยู่มันผู้นั้นจะถูกแยกตัวออกมาและจากการสังหารอย่างไม่ปราณี รายแล้วรายเล่าถูกกำจัดทีละเล็กทีละน้อยและปรสิตก็สามารถสัมผัสได้ถึงการจากหายไปของเพื่อนเลยเริ่มที่จะคิดหนีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหน่วยสวาทพร้อมร่างกายทุกเมื่อหากมันเผยตัวและคิดต่อต้านตัดภาพมาที่โมริที่พร้อมกระโดดสะพานพร้อมกับเด็กทารกตัวน้อยที่กำลังเจรจาอยู่กับเรียวโกโมริที่ผลักดันด้วยความเครียดแค้นอยากให้เรียวโกได้รับรู้ถึงความรู้สึกของการสูญเสียลูกอันเป็นที่รักไปถึงแม้โมริจะรู้ดีว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับเรียวโกะได้แต่ด้วยเด็กในมือทำให้เขามีแต้มต่อในการต่อรองในระหว่างที่เขาจะโยนเด็กลงไปชินอิจิก็ได้โผล่มาห้ามปรามว่าอย่าทำแบบนั้นเลยเด็กน้อยช่างแสนบริสุทธิ์เขาไม่มีเอี่ยวด้วยกับเรื่องนี้การฆ่าเด็กไม่ช่วยให้คุณล้างแค้นได้หรอกมันเป็นปรสิตมันไม่มีหัวใจฆ่าเด็กไปมันก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอยู่ดีมันไม่ใช่คนที่มีจิตใจเหมือนเราโมริก็เถียงกลับถ้ามันไม่มีหัวใจและทำไมทามิยะเรียวโกะถึงมายืนอยู่ตรงนี้เรียวโกะก็เอ่ยปากขอร้องละอย่ามากล่าวหาพวกเราเลยทั้งๆที่พวกนายเองก็ไม่รู้ถึงความรู้สึกของพวกเราอย่ามองว่าเราเป็นปีศาจเพียงเพราะสิ่งที่เรากระทำเพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่เราทำก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์มนุษย์ล้างผลาญสิ่งมีชีวิตมากมายเพื่อให้ตนอยู่รอดเราก็เช่นกันแต่แท้จริงแล้วเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอเพราะเราไม่สามารถมีชีวิตด้วยตนเองได้เป็นแค่เซลล์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยร่างอื่นในการดำรงชีวิตเพราะเหตุนั้นอย่ากล่าวหาเราเลยฉันคิดมาโดยตลอดว่าสำหรับมนุษย์เราเป็นตัวอะไรสำหรับเรามนุษย์คืออะไรมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจข้อสรุปที่เธอได้มาจากการทดลองก็คือเราควรร่วมมือกันอิงอาศัยกันทั้งมนุษย์และปรสิตอยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนกับว่าพวกเราเป็นลูกของมนุษย์และชินอิจิที่เชื่อมสองสายพันธุ์เข้าด้วยกันนายเป็นความหวังจังหวะนั้นตำรวจได้มาถึงเพื่อห้ามปรามการกระทำของโมริโมริที่เห็นตำรวจก็เลิกลากและตะโกนบอกไปว่าไม่มีวันที่มนุษย์กับปรสิตจะอยู่ร่วมกันได้เขาตัดสินใจโยนเด็กลงไปชั่วพริบตาเรียวโกได้เปิดเผยร่างจริงจากการปลิดชีวิตโมริและรับตัวเด็กน้อยเข้าสู่อ้อมกอดของตนถึงแม้ธาตุแท้จะถูกเปิดเผยเธอก็ไม่ยอมเสียลูกไปโมริได้ตกสะพานตายไปแต่ถึงกระนั้นตำรวจจะไม่ยอมให้เรียวโกะลอยนวลตัดภาพมาที่รัฐสภาหลังจากที่ปรสิตมากมายถูกทำลายก็ถึงเวลาที่ตัวการใหญ่อย่างนายกที่จะต้องถูกจู่โจมหน่วยสวัสดิ์มากมายล้อมรอบเขาเอาไว้นายกปรบมือชู mini heart และกล่าวชื่นชมกับชัยชนะที่มนุษย์กำลังจะได้รับและพูดพรรณนาพลามไปบ้วยน้ำลายถึงความยุติธรรมที่ไม่มีอยู่จริงมนุษย์เป็นตัวบ่อนทำลายแต่ขณะเดียวกันก็เป็นผู้สร้างที่เปิดโอกาสให้เรามีชีวิตอยู่ให้เราได้สิ่งสู่นายกพูดพลาดไม่ถึงไหนหัวหน้าหน่วยสวัสดิ์ก็ได้ถามกับวากามิผู้ที่สามารถแยกแยะว่าไหนคือปรสิตไหนคือมนุษย์ว่าชายที่อยู่เบื้องหน้าเป็นตัวอะไรวากามิก็พยักหน้าทำให้หัวหน้าหน่วยไม่ลังเลเลยที่จะเล็งเป้าไปที่มันลั่นไกเพื่อสังหารแต่เมื่อนายกตายลงไป ทั้งหมดได้รับรู้ว่าวากามิโกหกนายกเป็นมนุษย์แต่แล้วไงล่ะเข้าข้างพวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานทันใดนั้นโกโตตัวการใหญ่ก็ได้ปรากฏทำให้วากามิถึงกับผวากับรัศมีอำมหิตที่ออกมาจากร่างของโกโตโกโตได้พูดว่านายกผู้นี้เป็นคนเดียวที่ยอมรับถึงการมีอยู่ของพวกเราและพร้อมจะ support สิ่งมีชีวิตอย่างปรสิตเพราะมนุษย์มันน่าเอือมระอาการมีมนุษย์ขึ้นก็เป็นการทำลายหลายชีวิตที่อยู่บนโลกถึงเขาจะพูดอะไรไปหน่วยสวาทก็ยิงเขาอยู่ดีแต่ลูกกระสุนของหน่วยสวาทไม่สามารถระแคะระคายผิวหนังของเขาได้เลยโกโตเปิดโหมดสังหารไล่ฆ่าฟันหน่วยสวาทอย่างไม่ปราณีตัดกลับมาที่เรียวโกะที่กำลังเผชิญหน้ากับตำรวจตำรวจขอให้เธอปล่อยเด็กลงแต่เรียวโกะมีอะไรจะพูดขอเวลาอีกสักหน่อยเพราะเรียวโกะมีของที่จะมอบให้กับชินอิจิเธอเดินหน้าเข้ามาหาชินอิจิตำรวจที่หวาดระแวงก็บอกให้เธออย่าขยับแต่เรียวโกะก็ยังเดินหน้าต่อไปตำรวจเลยจำต้องสาดกระสุนไปที่เธอผู้กองยิงไปที่หน้าผากของเธอเรียวโกะก็รับลูกกระสุนอย่างไม่สะทกสะท้านและเดินหน้าต่อไปตำรวจทั้งหน่วยสาดกระสุนใส่เธอแต่ทว่าเรียวโกะกลับไม่ป้องกันตัวเองเธอใช้เส้นผมคลุมร่างเด็กน้อยเอาไว้เพื่อป้องกันลูกกระสุนและยอมให้ตนได้รับบาดแผลในครั้งนี้ร่างกายของเธอเป็นรูและเลือดไหลออกมาแต่เด็กที่อยู่ในอ้อมกอดยังปลอดภัยดีเธอมอบเด็กผู้นี้ให้กับชินอิจิความปรารถนาของเธอเพียงแค่อยากมีชีวิตเคียงคู่กับเด็กคนนี้แต่ทว่าเป็นไปไม่ได้ก็อยากให้เด็กน้อยเติบโตโดยมือของมนุษย์และฝากฝังให้เด็กอยู่กับชินอิจิก่อนที่ตนจะจากลาเพราะพิษบาดแผลจากกระสุนปืนการเสียสละของเรียวโกทำให้ชินอิจินึกถึงผู้เป็นแม่แม่ที่พร้อมเสียสละทุกอย่างให้กับผู้เป็นลูกน้ำตาของเขาไหลนองหลังจากที่เขาไม่มีน้ำตามานานซาโตมิได้เดินฝ่าฝูงชนมาเพื่อมารับชินอิจิที่อยู่ในสภาวะจิตใจอ่อนไหวเรื่องราวจบลงพร้อมน้ำตาแต่ถึงกระนั้นผู้กองก็ยังอยากรู้เรื่องราวที่ชินอิจิทราบเกี่ยวกับปรสิตเลยเชิญตัวเขาไปที่สอนอแต่ไม่ทันไปถึงสอนอผู้กองก็ได้ทราบข่าวว่าหน่วยสวาทที่บุกรัฐสภาถูกกวาดล้างจนหมดเลยรีบตรงไปที่นั่นโดยชินอิจิก็ได้ติดสอยห้อยตามไปด้วยเมื่อไปถึงรัฐสภานิกกี้ก็จะสัมผัสได้ว่าไอปรสิตห้าตัวในร่างเดียวกันมันเปลี่ยนรูปร่างใหม่และพลานุภาพมันเพิ่มมากขึ้นเรารีบหนีกันดีกว่าเพราะมันคิดจะฆ่าเราอยู่และกอโต้ก็ปรากฏอย่างบนตึกกระโดดลงมาเผชิญหน้ากับฝูงตำรวจผู้กองสาดกระสุนไปที่มันแต่ก็โดนสะท้อนกลับมาผู้กองนอนแน่นิ่งไปโกโต้ เดินไปข้างหน้าโดยตำรวจทุกคนยอมแหวกทางให้เนื่องจากรู้ดีว่าสู้ไปก็เปล่าประโยชน์ซึ่งเป้าหมายของโกโตคือชินอิจิชินอิจิใส่เกียร์หมาวิ่งหนีแต่นิกกี้ก็บอกให้เขาขับรถดีกว่าชินอิจิขับรถไปคาดว่าจะปลอดภัยแล้วแต่นิกกี้กลับสัมผัสได้ว่ามันเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆทุกทีมันได้แหวนรถมาและพุ่งทะยานเกาะบนหลังคายืดแขนเข้ามาโจมตีชินอิจิจนรถเสียหลักตกหน้าผาไปชินอิจิได้รับความช่วยเหลือจากนิกกี้ที่ยืดแขนไปเกาะราวทำให้รอดมาได้แต่การตกจากหน้าผาก็ไม่ทำให้โกโต้เสียชีวิตชินอิจิเลยต้องใส่เกียร์หมาวิ่งเข้าไปในป่าระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันวิ่งหนีก็ไม่น่ารอดจะสู้ก็ไม่มีโอกาสชนะจะทำยังไงดีนิกกี้เลยหยิบไม้ขึ้นมาเหลาให้แหลมและใช้มันเป็นอาวุธไม่สู้ก็ตายถ้าสู้ก็ตายยังไงก็ต้องลองเอาสักตั้งนิกกี้ได้เตรียมแผนเอาไว้แล้วเพราะโกโต้จะจับคลื่นสัญญาณของปรสิตได้แต่ไม่สามารถจับคลื่นสัญญาณสมองของมนุษย์พวกเราต้องแยกกันโจมตีถ้าแผน A พลาดยังมีแผน B อยู่นิกกี้ได้ถอนร่างออกมาจากมือของชินอิจิและปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อล่อให้มันเข้ามาใกล้และเปิดฉากโจมตีระหว่างที่มันสนใจนิกกี้ชินอิจิก็พุ่งเข้ามาแทงแต่โกโต้มันรับมือได้ทันเปิดจังหวะให้นิกกี้ได้ฟันคอมันแต่ทว่าแผลกลับตื้นเกินไปยังปลิดชีวิตมันไม่ได้พยายามฟันต่อไปเรื่อยๆแต่โกโต้ก็สามารถสกัดได้ทุกดอกชินอิจิได้ถามถึงแผน B นิกกี้ก็บอกว่าฉันจะถ่วงเวลาให้นายรีบหนีไปซะนั่นคือแผน B ชินอิจิไม่อยากจากลาเพื่อนไปแต่นิกกี้คงถ่วงเวลาได้ไม่นานและสักพักนิกกี้ก็ถูกผ่าเป็นสองท่อนร่างร่วงโรยสู่ดินโกโต้เล็งเป้าหมายต่อไปที่ชินอิจินิกกี้ใช้แรงฮึดสุดท้ายในการตัดขามันเพื่อไม่ให้ได้ตามชินอิจิชินอิจิก็วิ่งจากลาเพื่อนพร้อมน้ำตาเดินโซซัดโซเซทะลุป่าจนมาถึงโรงงานกำจัดขยะเขาหมดเรี่ยวแรงไร้ซึ่งความหวังและแล้วซาโตมิก็โทรมาเขาเลยขอความช่วยเหลือและแฟนสาวก็รีบมาอย่างเร็วไวเพื่อปฐมพยาบาลให้กับชินอิจิชินอิจิคิดว่ามันจบแล้วโกโต้คงไม่ไล่ตามเขาเนื่องจากไม่สามารถจับคลื่นสัญญาณได้ทั้งคู่ได้เปิดใจคุยกันและเผลอมีอะไรกันในค่ำคืนนั้นอย่างดุจดื่มในเช้าวันต่อมาชินอิจิได้เหลือบมองแขนซ้ายที่ด้วนของเขาและปรากฏเห็นดวงตานั่นแสดงว่าเซลล์ของนิกกี้ยังอยู่ในร่างกายเขาเจ้าโกโต้ต้องตามมาแน่และบอกให้แฟนสาวหนีไปรีบไปก่อนมันจะมาถึงไม่ทันที่ทั้งคู่จะคิดหนีมันก็ปรากฏอยู่ซึ่งหน้าซาโตมิบอกให้ชินอิจิรีบวิ่งแต่ชินอิจิจะล่อมันไว้เองและปล่อยให้เธอจากไป ถึงแม้ซาโตมิจะห้ามปรามชินอิจิก็จุ่มพิษลาและไปเผชิญหน้ากับมันวิ่งล่อโกโต้เข้าไปในโรงงานกำจัดขยะใช้ร่างกายที่อัพพลังมาจากเซลล์ของนิกกี้กระโดดไปเกาะบนตะขอกองขยะมากมายแต่เขาไม่สามารถทรงตัวได้และปีนป่ายได้อย่างสะดวกเนื่องจากมีมือแค่ข้างเดียวเจ้าโกโต้รีบกระโดดมาหาเขาและโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งชินอิจิได้แต่หลบหลีกใบมีดที่ฟาดฟันมาและใบมีดนั้นมันก็ตัดขาดเชือกสลิงจนทำให้พวกเขาทั้งสองตกลงไปอย่างเบื้องล่างการต่อสู้ฉากสองได้เริ่มต้นโกโตฟาดใบมีดอย่างกับฟาดแส้ฟาดซ้ายฟาดขวาชินอิจิได้เหลือบมองเห็นท่อนเหล็กและคิดจะทำการตอบโต้โดยการสไลด์ไปที่พื้นหยิบท่อนเหล็กแทงเข้าไปที่หน้าท้องของมันแต่แผลแบบนั้นไม่สามารถปิดชีวิตโกโตได้โกโตได้พูดพล่ามว่าการล้างบางมนุษย์มันเป็นความคิดของมีชีวิตบนโลกใบนี้ซึ่งไม่ใช่ความคิดของใครที่ไหนไม่ใช่ความคิดของปรสิตแต่เป็นความคิดของมนุษย์เหมือนกันเพราะมนุษย์ทำลายล้างทุกสิ่งอย่างถ้าลดประชากรที่เพิ่มพูนอย่างไม่หยุดยั้งของมนุษย์ได้ก็จะสามารถยุติการทำลายล้างทรัพยากรโลกได้แต่ชินอิจิไม่คิดอย่างนั้นสิ่งมีชีวิตถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงใดนั่นก็คือหนึ่งชีวิตทุกชีวิตล้วนแต่มีค่าแต่พูดไปก็เปล่าประโยชน์เนื่องจากชินอิจิจะตายในไม่ช้าการโจมตีครั้งสุดท้ายได้พุ่งเข้ามาชินอิจิหลบไม่ทันทำให้รับการโจมตีไปเต็มๆแต่เขากลับไม่มีบาดแผลเนื่องจากเจ้าแขนด้วนของเขาได้รับใบมีดนั้นเอาไว้และแล้วนิกกี้ก็โผล่มาออกมาจากร่างของโกโต้คืนสู่แขนของชินอิจินี่คือแผน ซี ที่จะไปสิงสู่ในร่างของโกโต้ทำลายมันจากเบื้องในนิกกี้บอกว่าพวกเราชนะแล้วตอนที่ฉันอยู่ในร่างของมันฉันได้ทำลายเซลล์ประสาทรวมถึงอวัยวะสำคัญของร่างพาหะเอาไว้แล้วทำให้ปรสิตทั้งห้าเริ่มแย่งทรัพยากรกันแถมท่อนไม้ที่เราแทงมันไปเมื่อวานยังแบกเปื้อนไปด้วยสารกัมมันตรังสีทำให้เซลล์ร่างต้นถูกทำลายจากด้านในอย่างช้าๆปรสิตทั้งห้าเริ่มเคลื่อนไหวไปประหลาดอวดครวญด้วยความเจ็บปวดแปรสภาพอย่างน่าเกลียดน่ากลัวก่อนที่จะแตกและระเบิดออกมาจากภายในแต่ทว่าพลังชีวิตของมันยังเหลือหัวใจยังเต้นอยู่เซลล์ที่แข็งแรงกำลังเรียกเซลล์อื่นๆกลับเข้ามาสู่ร่างเพื่อสมานบาดแผลเซลล์ของเขาก็ได้ซึมซับสารกัมมันตรังสีเหมือนกันทำให้เขาต้องเริ่มพักผ่อนหรือ shutdown ร่างตัวเองเพื่อซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายอาจจะนานนับวันเดือนปีมิอาจคาดเดาได้คงเป็นการดีถ้าได้บอกกล่าวและจากลาแต่ชินอิจิไม่อยากจากนิกกี้ไปนิกกี้ก็บอกไม่ต้องกังวลยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาอย่างน้อยๆนายก็ได้มือขวากลับมานะมีพบก็ต้องมีจากฉันต้องไปแล้วต้องปิดสวิตช์แล้วชินอิจิและนิกกี้ก็ได้จากลาไปแปรสภาพกลายเป็นมือขวาถึงแม้นิกกี้จะไม่อยู่แล้วแต่ความทรงจำนั้นยังตราตรึงตลอดไปชินอิจิกลับมากลายเป็นคนปกติใช้ชีวิตอยู่กับซาโตมิอย่างผาสุกวันว่างก็จะไปเยี่ยมเด็กตัวน้อยลูกของเรียวโก ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสดใสของหนุ่มสาวแต่ทว่ายังมีบุคคลที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดจับจ้องมาที่พวกเขาอยู่ในช่วงที่ชินอิจิแยกตัวไปซื้อชาไข่มุกซาโตมิก็ถูกลักพาตัวไปด้วยฝีมือของวากามิถึงมันจะเป็นมนุษย์ก็ได้ไล่ฆ่าฟันผู้คนมันจับตัวซาโตมิมาเพื่ออยากฟังคำตอบจากปากของชินอิจิในฐานะของปีศาจที่มีปรสิตอยู่ในร่างเพราะมันยังไม่รู้คำตอบที่ตนสงสัยมานานปรสิตฆ่ามนุษย์เพื่อเป็นอาหารแต่ฉันล่ะเป็นตัวอะไรฆ่ามนุษย์ไปทำไมในมุมมองของปีศาจชินอิจินายช่วยตอบฉันมาหน่อยได้ไหมวากามิคือมนุษย์ที่ไล่ฆ่าฟันผู้คนโดยที่ตนเองก็ยังไม่ทราบเหตุผลชินอิจิไม่สามารถให้คำตอบได้แต่ซาโตมิรู้ดีว่าชินอิจิไม่ใช่ปีศาจอย่างที่วากามิกล่าวหาชินอิจิคือมนุษย์เพราะชินอิจิมองเห็นค่าของชีวิตไม่ว่าจะเล็กมากแค่ไหนต่างจากแกที่เป็นมนุษย์แต่สันดานปีศาจเมื่อวากามิได้ทราบถึงคำตอบมันก็พร้อมที่จะหนีโดยการทิ้งตัวซาโตมิเพื่อล่อความสนใจของชินอิจิและวิ่งหนีไปชินอิจิรีบพุ่งกระโจนเพื่อไปรับตัวแฟนสาวและจัดการวากามิไปพร้อมกันตันหน้าวากามิจนเลือดอาบและใช้มือขวาเอื้อมไปรับตัวแฟนแต่ทว่าเขากลับคว้าไม่ได้ทำให้ซาโตมิต้องจากเขาไปเขาร่ำไห้ด้วยความเสียใจแฟนที่รักที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดในวันวานที่ชื่นแสนสุขตอนที่แม่จากลาไปซาโตมิก็ยังอยู่เคียงข้างแต่เมื่อชินอิจิลืมตามือขวาของเขากลับจับมือซาโตมิเอาไว้และดึงร่างแฟนสาวขึ้นมาเขาแปลกใจมากที่ตนไม่สามารถควบคุมแขนขวาได้หรือนั่นจะเป็นนิกกี้ที่คอยกลับมาช่วยเหลือและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย